ในขณะที่เหตุการณ์เรื่องของลิซ่าลิซ่าน่าสนใจนะฮะค่าย YG ของเขาเนี่ยปรากฏว่าหุ้นร่วง สาเหตุที่หุ้นร่วงเนี่ยก็เพราะว่าลิซ่าตัวนี้ดังมากดังมากกว่าอะไรทราบไหมฮะ ดังมากกว่าคนเกาหลี นะครับนักร้องคนเกาหลีพอดังมากกว่านักร้องคนเกาหลีก็ไม่เอาลิซ่าไปแสดง นะฮะ แฟนคลับของลิซ่าก็ไม่ยอม พอแฟนคลับลิซ่าก็ไม่ยอมก็ทำการโจมตีบริษัท นะครับหุ้นของ YG ซึ่งเป็นบริษัทในการจัด คอนเสิร์ตนะฮะครั้งนี้ในฝั่งยุโรปเนี่ยซึ่งเป็นค่ายดังก็ปรากฏว่าหุ้นร่วง ค่ายก็อ้างว่าลิซ่าเนี่ยมีปัญหาเรื่องของทางเดินหายใจอาจจะมีการติดเชื้อได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ เรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยคงน่าจับตามมองและการเคลื่อนไหวสื่อนิวมีเดียอย่าง Facebook ปรากฏว่าเป็นเล่นมิลเลนติดคุกกันยาวเลยทีเดียว สภาวะเศรษฐกิจเริ่มต้นจากราคาน้ำมัน ลดลงตอนนี้ก็แรงฮะทองคำขึ้นหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกรีพับลิกันเสนอประนีประนอมขยายเพดานหนี้ ราคาหุ้นนะครับซึ่งปรากฏว่าตอนนี้เริ่มต้นจากราคาน้ำมันดิ่งลงเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับในวันพุธที่หกตุลาคมที่ผ่านมาขยับลงระดับ สูงสุดในรอบหลายปีนะครับหลังพบคลังปิโตรเลียมสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้นผิดคาดส่วนวอลล์สตรีทปิดบวก นะครับสภาคองเกรสมีแนวโน้มประนีประนอมเพดานหนี้ของประเทศขณะที่ทองคำปรับขึ้นเล็กน้อยนะครับ ซึ่งสาเหตุหลักๆนะที่ราคาน้ำมันปรับลงเนื่องจากสหรัฐอเมริกา นะครับก็ปรับกำลังการผลิตสู้กับฝั่งของสหภาพ นะครับในส่วนของตะวันออกกลางและก็ในฝั่งของคอมมิวนิสต์ รางวัลโนเบลนะครับสาขาเคมีตกเป็นของผู้ค้นคิด ตัวเร่งปฏิกิริยาอินทรีย์แบบ บอส บอสนะฮะสามารถนะครับ ดร เบนจามินนะครับลิสชาวเยอรมนี นะครับจากสถาบันเม็กซ์เพลงส์และดร เดวิด แม็กมิลานชาวสกอตแลนด์จาก มหาวิทยาลัยบริสตันนะครับคว้ารางวัลโนเบลสาขาเคมีประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปครองจากผลงานการพัฒนา ในการสร้างโมดูลแบบใหม่เหลือตัวเร่งปฏิกิริยาอินทรีย์แบบ อสมมาตรนะครับที่เอื้อต่อการวิจัยด้าน เภสัชกรรม และทำให้เคมีเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนั้นมากขึ้น นะครับในขณะที่ตาลีบันส่งสารถึงอาชญากร แขวนศพคนร้าย ต่อหน้าสาธารณชน กลุ่มตาลีบัน นะครับแขวนร่างไร้วิญญาณของสามผู้ถูกกล่าวหาก่อการ อาชญากรนะครับ ต่อหน้าสายตาสาธารณะนะครับในอัฟกานิสถานนะครับเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมที่ผ่านมาจากการจัดแสดงสุดช็อก ที่มีเป้าหมายเพื่อส่งเสริม การเตือนถึงพวกคนร้ายนะครับแต่ขณะเดียวกันพวกมันก็ย้อนให้นึกถึงระบบการปกครองอันโหดร้ายของนักรบกลุ่มนี้ ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งยุโรปจะทำการโจมตี กลุ่มตาลิบัน โดยอ้างเรื่องสิทธิมนุษยชนเป็นสำคัญก่อนที่จะนำกำลังบุกเข้าไปในอัฟกานิสถาน นะครับในขณะที่เป็นนาทีประวัติศาสตร์ องค์การอนามัยโลกก็รับรองวัคซีนมาลาเรียตัวแรกของโลกแนะนำใช้กับเด็กด้วย องค์การอนามัยโลกนะครับรับรองวัคซีนมาลาเรียนะครับตัวแรก ต้านโรคชนิดนี้มียุงเป็นพาหะกล้าชีวิตผู้คนไปกว่า สี่แสน คนนะครับต่อปี ส่วนใหญ่เป็นเด็กในอัฟกานิสถาน การตัดสินใจที่มีขึ้นหลังจากที่มีการพิจารณาทบทวนข้อมูลโครงการนำร่องที่ดำเนินการในกานาเคนยา มาลาวี ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ซึ่งจะมีการฉีดวัคซีนมากกว่า สอง ล้านโดส โดยวัคซีนดังกล่าวผลิตโดย แกล็กโลสโซสมิธไคลนะครับบริษัทยักษ์ใหญ่ในสหราชอาณาจักร นะครับเกิดเหตุแผ่นดินไหว ห้าจุดเจ็ด เลยทีเดียวนะครับที่ปากีสถานยอดผู้เสียชีวิตพุ่งถึงขึ้น ยี่สิบ ศพเจ็บกว่า สองร้อย นะครับเกิดเหตุแผ่นดินไหว ห้าจุดเจ็ด เมกะจูดนะฮะที่แคว้นบารูจิสถาน นะครับ ตะวันตกเฉียงใต้ของปากีสถานนะครับช่วงกลางดึกวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาเบื้องต้นมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้ว ยี่สิบ คนได้รับบาดเจ็บมากกว่า สองร้อย ขณะที่หน่วยกู้ภัยเร่งค้นหาคนงานเหมืองที่ยังคงติดอยู่ใต้ดินนะซึ่งผมเรียนไปแล้วนะครับหลังจาก ยี่สิบแปด กันยายน ยี่สิบ สิงหาคม และอีกรอบหนึ่ง สามสิบ ตุลาคม ภัยธรรมชาติจัดหนัก นะครับในขณะที่ลูกฆ่าพ่อแม่วัยชราในมาเลเซียหลังเถียงกันเรื่องของศาสนา สามีภรรยานะครับวัยชราคู่หนึ่งเชื่อว่าถูกลูกชายนะครับแท้ๆใช้มีดสังหารภายในบ้านในรัฐปะหัง นะครับ ประเทศมาเลเซีย เมื่อเบื้องต้นสามี คาดนะครับสาเหตุมาจากการทะเลาะกันในประเด็นเรื่องของศาสนาและเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รายงานของสำนักข่าวเบอร์นามาอ้างข้อมูลของรองผู้บัญชาการตำรวจปะหังระบุว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ตอนเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีหลังจากผู้ต้องสงสัยวัย สามสิบเอ็ด ปีสนทนากับพ่อแม่อายุ หกสิบแปด ปี และ หกสิบสี่ ปี ตามลำดับ ศพของสองสามีภรรยาถูกนำไปยังโรงพยาบาลเพื่อชันสูตรพลิกศพส่วนสาเหตุนะครับผู้ต้องสงสัย มีผลการตรวจหายาเสพติดในร่างกายออกมาเป็นบวก และอยู่ในภายใต้การควบคุมเป็นเวลาจาก เจ็ด วัน นะครับ ส่วนหนึ่งในการสอบสวนนะครับตามประมวลกฎหมายอาญานะที่เกิดขึ้นในฝั่งของมาเลเซีย ศาลเกาหลีใต้นะครับมอบชัยชนะให้กับทหารที่ทำการแปลงเพศ ที่ฆ่าตัวตายที่กองทัพสั่งปลดไม่เป็นธรรม <coughs> ศาลเกาหลีใต้นะครับพิพากษาเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมว่ากองทัพสั่งปลดนายทหารที่ไปผ่าแปลงเพศ นั้นถือว่าไม่เป็นธรรม นับเป็นคำตัดสินครั้งประวัติศาสตร์ในคดี ตัวอย่างที่จุดกระแสการโกรธเกรี้ยวในหมู่ชาวแดนโสม หลังจากที่ทหารข้ามเพศรายหนึ่งได้ตัดสินใจฆ่าตัวตาย สังคมเกาหลีใต้ยังคงมีแนวคิดอนุรักษ์นิยมเรื่องอัตลักษณ์ทางเพศค่อนข้างจะสูงนะครับและยังไม่ยอมให้สิทธิของกลุ่มต่างๆนะครับในการเลือก แอล จี บี ที มากเท่าๆกับหลายๆประเทศในเอเชีย นะครับ ซึ่งบยอนฮีซูนะครับซึ่งเป็นทหารยศจ่าสิบตรีวัย ยี่สิบ ปีเสร็จเสร็จตัดสินใจเข้าสมัครทหารเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เดินทางไปทำการผ่าตัดแปลงเพศ เนื่องจากไม่มีความสุขสภาวะของตนเองอย่างก็ตามการสูญเสียอวัยวะเพศชายทำให้เธอถูกกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้จัดให้เป็นผู้พิการทางร่างกายหรือจิตใจ และคณะทบทวน นะครับ ปฏิบัติหน้าที่ได้ ได้มีคำสั่งเมื่อปีที่แล้วให้เธอถูกบังคับถูกปลดประจำการ นะครับล่าสุดศาลแขวง แดนเชซอนมีคำตัดสินว่า กองทัพเกาหลีใต้ควรจะยอมรับความเป็นเพศหญิงของพยอนอย่างเป็นทางการ เธอตัดสินใจฟ้องศาลแล้ว ก่อนที่จะถูกพบศพในบ้านพักที่เมืองซองจูเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแต่สุดท้ายคนนี้เขาก็เสียชีวิตไปในที่สุด นะครับในขณะที่นายกคนใหม่ เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นฮะอดีตสมาประธานสภาของลิมา สาบานตนเข้ารับตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีของเปรูคนใหม่แทนคนเก่าที่ถูกบีบให้ออกส่วน ฟูจิโมโร่ฮะเข้าทำการผ่าตัดหัวใจเป็นการด่วน สำนักข่าวรอยเตอร์กับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าประธานาธิบดีของเปรู รับการสาบานตนจากอดีตประธานสภาคองเกรสนะครับเมอร์ทาวาสเกสนะครับซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่หลังคนเก่ากุยโดเบลดีโดนะครับได้ยอมยื่นใบลาออกหลังทำงานไปได้แค่สองเดือน ด้านอดีตผู้นำผู้อู้ฉาวฮะ อันเบรโตฟูจิโมริเข้ารับทำการผ่าตัดหัวใจหลังถูก ส่งนะครับ โรงพยาบาลเมื่อวันศุกร์ที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา รอยเตอร์รายงานว่าประธานาธิบดีเปรูโปโรคาส ซิโนนะครับ ซึ่งรับสาบานตนจากอดีตประธานสภาคองเกรสนะครับในฐานะนายกรัฐมนตรีของเปรูคนใหม่หลังคนเก่าถูกบีบและต้องยื่นใบลาออกหลังทำงานไปแค่สองเดือนเท่านั้น ท่ามกลางรัฐบาลลิมาเผชิญกับความไร้เสถียรภาพทางการเมืองซึ่งผมเคยเรียนไว้นะ ยี่สิบสิงหา ยี่สิบแปดกันยา นะครับและอีกรอบหนึ่งนะครับสามสิบกันยาหนักกว่าเดิมสิบเท่าฮะการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้นก็ เปรูก็คงเป็นอีกประเทศหนึ่งที่ทำให้เห็น อีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะจำคุกสิบห้าเดือนหนุ่มใหญ่ในสหรัฐอเมริกานะครับโพสต์ต้องล้อล้อเล่นจ้างคนติดเชื้อเลียสินค้าในร้านขายของชำ ชาวเท็กซัสรายหนึ่งนะครับถูกพิพากษาจำคุกเป็นเวลาหนึ่งปีกับสามเดือนในฐานเผยแพร่ข่าวปลอมล้อเล่นเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า บนสื่อสังคมออนไลน์ ซี เอ็น เอ็น รายงานโดยอ้างอ้างอิงข้อมูลจากอัยการ สำนักงานอัยการเขตเวสเทิร์นรัฐเท็กซัสระบุในการประจำพันธ์นะครับโดยหลักฐานพบว่านาย ชาสเปเรสนะครับวัย สี่สิบ ปีโพสต์ข้อความขู่บน Facebook นะครับสองข้อความเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบ อ้างแบบหลอกๆว่าจะจ้างคนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปเลียสินค้าตามร้านขายของชำแห่งหนึ่งในพื้นที่ซันโอ ซันอันโตนิโอนะครับเพื่อสร้างความหวาดกลัว ให้ผู้คนหนีห่างจากร้านเหล่านั้น นะครับปรากฏว่าถูกพบว่ามีความผิดสองกระทงฮะฐานละเมิดทางกฎหมายรัฐบาลกลางเกี่ยวกับการกระจายข้อมูลอันเป็นเท็จและล้อเล่นเกี่ยวกับอาวุธชีวภาพอัยการระบุแบบนั้น ศูนย์บูรณาการข่าวเซาท์เวสต์เท็กซัสนะครับได้รับเบาะแสเรื่องราวทางออนไลน์เมื่อวันที่ ห้า เมษายนปี สองพันยี่สิบ โดยเป็นภาพหน้าจอโพสต์ Facebook และ เอฟ บี ไอ ในซานอันโตนิโอได้ลงมือสืบสวน นะครับความพยายามสร้างความหวาดกลัวแก่ผู้คนด้วยการขู่แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ติดเชื้อเป็นอันตรายไม่ใช่เรื่องตลก นอกจากนี้ก็มีการจำคุกเขาเป็นเวลา สิบห้า เดือน เปเรสต้องจ่ายเงินอีกจำนวน หนึ่งพัน ดอลลาร์หรือราว หนึ่งแสน บาท นะครับจากค่าปรับที่เกิดขึ้น ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในเปรูนะครับในขณะที่เรื่องราวของลิซ่าน่าสนใจนะเรื่องราวของลิซ่าปรากฏว่าลิซ่าไม่ได้ไปเล่น ในเวที นะครับในส่วนของยุโรปนะซึ่งเป็นค่ายดังค่ายหนึ่งนะครับที่ไปเล่นปรากฏว่าค่ายของลิซ่าไม่ยอมเอาไปเล่นประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า เรื่องของลิซ่าเนี่ยทำให้หุ้น นะครับของบริษัทของเขา YG ของเขาเนี่ยนะก็ร่วงลงมาอย่างต่อเนื่อง นะครับในอีกประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าเรื่องของ อที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะมี อุบัติ เงียบปรากฏว่าเป็นเห็บกัดแล้วเกิดไวรัสเข้าสู่มนุษย์กำลังเกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้นสังเกตให้ดีว่าช่วงนี้ ช่วงไวรัสกำลังเกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้นนะก็เป็นนาทีประวัติศาสตร์ที่มาเลเรีย เป็นวัคซีนมาเลเรียตัวแรกนะครับที่มีการยอมรับจากองค์การอนามัยโลก แล้วเริ่มทำการฉีดในตะวันออกกลางเรื่องของราคาน้ำมันเริ่มต่ำลงฮะหลังจากที่สหรัฐอเมริกา สู้ในเกมสงครามน้ำมันครั้งนี้ ในเชิงงานสังเคราะห์ตอนนี้ นะฮะ การสู้กันระหว่างมหาอำนาจไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลางคอมมิวนิสต์นะฮะซึ่งกำลังรวมกันเล่นงานในฝั่งของประชาธิปไตยและมุ่งเล่นงานสหรัฐอเมริกา ทำในยามที่สหรัฐอเมริกากำลังมีปัญหาเรื่องการจ่ายหนี้ ที่ผ่านมาสหรัฐรอดหวุดหวิดนะเรื่องของเงินงบประมาณ ต้องไม่ได้ทำให้เกิดการชัตดาวน์เป็นวันขีดเส้นตายทีเดียวนะถ้างบประมาณไม่ผ่านก็จะเกิดการชัตดาวน์เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา คนในฝั่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังคงโจมตี ประธานาธิบดีโจไบเดนอย่างต่อเนื่อง เหตุการณ์ในสหรัฐอเมริกากำลังเป็นบทเรียนนะครับเพราะว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาพิมพ์พันธบัตรมาโดยไม่มีทองมาค้ำประกันจนส่งผลทำให้เงินคงคลังนั้นลำบาก นะครับแทบจะไม่เหลือแล้วเป็นคำเตือนจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ตอนนี้ฝั่งตะวันออกกลางนะครับแล้วก็ในฝั่งของคอมมิวนิสต์กำลังใช้เรื่องของน้ำมันเล่นงาน นะครับในฝั่งของ สหรัฐอเมริกาเป็นสำคัญสหรัฐอเมริกาอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากในสถานการณ์ปัจจุบันนะ แต่อย่างไรก็ตามการสู้ของสหรัฐอเมริกา ทำให้ราคาน้ำมันลงมาประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ แต่เกมนี้ยังไม่จบมันแค่เริ่มเท่านั้นเนี่ยยังไม่ส่งผลกระทบอะไรต่อราคาน้ำมันภายในประเทศไทย เรื่องของ Facebook เป็นประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันนะนะครับที่ปรากฏว่าไปใช้ข้อความนะโพสต์ข้อความเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาไปข่มขู่จะไปเลียอาหารเพื่อประชด ร้านสะดวกซื้อสุดท้ายมีการฟ้องร้องดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับจำคุกถึงสิบห้าปีเลยทีเดียวสิ่งนี้เป็นเล่นไม่ได้นะโซเชียลมีเดียมีทั้งบวกแล้วก็มีทั้งลบ นะครับในขณะที่เหตุการณ์เรื่องของลิซ่าลิซ่าน่าสนใจนะฮะค่าย YG ของเขาเนี่ยปรากฏว่าหุ้นร่วง สาเหตุที่หุ้นร่วงเนี่ยก็เพราะว่าลิซ่าตัวนี้ดังมากดังมากกว่าอะไรทราบไหมฮะ ดังมากกว่าคนเกาหลี นะครับนักร้องคนเกาหลีพอดังมากกว่านักร้องคนเกาหลีก็ไม่เอาลิซ่าไปแสดง นะฮะ แฟนคลับของลิซ่าก็ไม่ยอม พอแฟนคลับลิซ่าก็ไม่ยอมก็ทำการโจมตีบริษัท นะครับหุ้นของ YG ซึ่งเป็นบริษัทในการจัด คอนเสิร์ตนะฮะครั้งนี้ในฝั่งยุโรปเนี่ยซึ่งเป็นค่ายดังก็ปรากฏว่าหุ้นร่วง ค่ายก็อ้างว่าลิซ่าเนี่ยมีปัญหาเรื่องของทางเดินหายใจอาจจะมีการติดเชื้อได้ นะครับแฟนคลับไม่พอใจ นะครับก็เลยมีการโจมตีจริงๆแล้วเบื้องลึกของลิซ่าเนี่ย นะครับไม่ใช่เป็นคนแรกนะ มีหลายคนแล้วต้นเหตุสาเหตุที่เขาไม่เอาลิซ่าไปแสดงเนี่ย ก็เพราะว่า เกาหลีใต้เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศประชาธิปไตยเราคงเห็นข่าวอะล่าสุดเรื่องของเกาหลีใต้เรื่องของทหารแปลงเพศเนี่ยทหารเกาหลีใต้ก็ไม่ยอมรับเรื่องทหารแปลงเพศถึงแม้จะเป็นประเทศประชาธิปไตยแต่เป็นทหารแปลงเพศเนี่ยเขาไม่ยอมรับนะครับจนสุดท้ายศาลต้องมีคำพิพากษา ถึงแม้ว่าทหารคนดังกล่าวยศนายสิบเสียชีวิตไปแล้วก็ตาม นะครับเพราะว่าฆ่าตัวตาย ในต่างจากประเทศไทยนะคดีในประเทศไทยถ้าเป็นลักษณะเช่นนี้เนี่ยนะมีการฆ่าตัวตายไปแล้วคดีฟ้องร้องต่อศาลก่อนหน้านี้ คดีถือว่าสิ้นสุดทันทีนะฮะแต่ในเกาหลีใต้ยังคงดำเนินเดินอยู่นะนี่คือความแตกต่างนะในเรื่องของข้อกฎหมาย นะครับแล้วก็มีคำพิพากษาออกมาแต่สิ่งที่น่าสนใจคือในเกาหลีใต้เนี่ยเขาจะเชิดชูคนประเทศของเขาเป็นสำคัญ ลิซ่าเป็นคนไทยฮะได้รับการสนับสนุนจากค่ายของเกาหลีใต้แต่อย่างไรก็ตามจะไม่เหนือกว่าคนเกาหลีใต้ สิ่งเหล่านี้ เขายึดประโยชน์ของอะไรหลักนี้เรียกว่าอะไรดีกว่าเขายึดประโยชน์ของชาติตัวเองนะหลักนี้เรียกว่าอะไรเรียกว่าชาตินิยม นะครับสิ่งที่ลิซ่ากำลังเผชิญอยู่เนี่ยนะครับกำลังเผชิญกับหลักที่เรียกว่าชาตินิยมทั้งเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ใช้หลักเดียวกัน ชาตินิยม นะครับในการปกครองประเทศเป็นสำคัญ นะครับเกาหลีใต้ใช้หลักการปกครองในรูปแบบของ democracy นะครับหรือประชาธิปไตย แต่หลัก democracy หรือประชาธิปไตยนั้นมีหลักปัจจัยที่สำคัญ นะครับในเรื่องของชาตินิยม ยึดตะวันตกเป็นสำคัญแต่เขาก็ยังคงมีกรอบมีเขตโดยมีหลักพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนาของประเทศนั้นเป็นสำคัญการกีดกันลิซ่าจึงไม่ได้เป็นเรื่องแปลก จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้แต่เป็นเรื่องแปลก สำหรับแฟนคลับที่เกิดขึ้นทั่วโลกขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ที่สุดในโลกเมื่อธงชาติไทยโบกสะบัด บนเสาที่ยืนหยัด ตระหง่านสูงจนเสียดฟ้า ให้โลกจารึก ให้คนทั้งโลกประจักษ์ตา ความหมายและคุณค่า ร้อยปีของคำว่าไตรรงค์ เสาธงต้นนี้ จะทำหน้าที่เป่าประกาศ ให้ชนทุกชาติรับรู้ไทยอยู่อย่างมั่นคง เลือดไทยยังเข้ม ภายใต้ผืนธงไตรรงค์ เพลงชาติจะคอยบ่งชี้ให้คนไทยไม่หลงทาง ใต้ มหาพระบารมี แห่งองค์จักรี ลูกไทยไม่มีสิ้นหวัง สายใยนี้ จะไม่มีวันจืดจาง ของเราจะเคียงข้างด้วยพลังรักและศรัทธา ที่สุ ในชีวิต คือการคิดทำเพื่อคนอื่น ที่สุดความขมขื่นคือไม่มีชาติเมื่อเกิดมา ที่สุดของคนไทยคือมีชาติศาสตร์กษัตรา ที่สุดแห่งปัญญา คือการเมตตาและอภัย ใต้ มหาพระบารมี แห่งองค์จักรี ลูกไทยไม่มีสิ้นหวัง สายใยนี้ จะไม่มีวันจืดจาง ของเราจะเคียงข้างด้วยพลังรักและศรัทธา ที่สุดในชีวิต คือการคิดทำเพื่อคนอื่น ที่สุดความขมขื่น คือไม่มีชาติเมื่อเกิดมา ที่สุดของคนไทยคือมีชาติศาสตร์กษัตรา ที่สุดแห่งปัญญาคือการเมตตาและอภัย